โคตรอัจฉริยะเผยแท็กติกเทนฮากที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โอ้โห การจัดตัวแท็กติกของเอริกเทนฮากงงกันทั้งโลก งงกันทั้งบาง พอลสโคตำนานแดนกลางยังงงนะครับว่าเทนฮากทำอะไร นะฮะ ซึ่งเทนฮากก็ได้บอกนะครับว่าสัมภาษณ์ก่อนเกมแหละนะครับบอกว่ามีผู้เล่นบางคนนะบาดเจ็บนะบรูโน่ติดโทษแบน ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ นอกจากนี้เนี่ยบางคนต้องเตรียมแบบในการเจอกับเวสต์แฮมนะ เรามีเวลาการเตรียมทีมระยะอันสั้นนะ เกมนี้เนี่ยอย่างที่เห็นครับ ตัวสร้างสรรค์เกมกลายเป็นมาซาวีนะครับตำแหน่งเบอร์สิบ เขาบอกผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีตั้งแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้ว เขาสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ ผมเคยจับเขาเล่นมาก่อนที่อาแจ็กซ์แล้วนะ เขาเนี่ยเล่นเป็นฟูลแบ็กในระบบของเรา เขาเนี่ยขึ้นมาเล่นพื้นที่ฮาล์ฟสเปซดังนั้นเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้ได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตามรูปเกมได้เช่นเดียวกัน บางทีเนี่ยเราอาจจะปรับมาซาวีเล่นตำแหน่งอื่นก็ได้ สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นครับ จากฟูลแบ็กที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บในเรื่องของอ่าหัวใจในเรื่องของสุขภาพนะครับ แกจับไปเล่น ตัวสร้างสรรค์เกมกลางรุก นะฮะทั้งที่คริสเตียนอีริกเซนเนี่ยตรงกลางก็มีอยู่นะฮะซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในวันก่อนเนี่ยนะฮะก็เป็นอูกาเต้ยืนคู่กับอีริกเซนจริงๆเนี่ยถ้าเราดูจาก line up นะครับสามารถใช้เป็นอูกาเต้กับคาเซมิโร่ก็ได้ ถ้าจะทำนะครับแล้วก็ดันอีริกเซนเนี่ยไปยืนเป็นกลางรุกก็ได้ แต่ด้วยความ genius ครับของเอริกเทนฮากเนี่ยเขาจะจับมาซาเวนะครับไปเล่นเป็น กลางรุกซะอย่างนั้นครับคนก็เลยงงว่าอะไรกันครับเนี่ยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็พอลสโคเนี่ยได้พูดถึงการจับมาซาวีนะครับในตำแหน่งเบอร์สิบเลยว่าผมไม่คิดว่ามาซาวีนะผู้เล่นตำแหน่งเบอร์สิบ ผมหวังว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่เทนฮากต้องการให้ทำได้ดีกว่าผมนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมเทนฮากเนี่ยกำลังคิดถึงเกมวันอาทิตย์ตอนนี้เขาต้องชนะเอาไว้ก่อนเลยนะก่อนแข่งนัดนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดอยู่ที่โอ้โหยี่สิบห้าของยูโรปาลีกนะนั่นถือว่าเป็นโซนตกชั้น ซึ่งโอเคแหละว่าตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดกระเตื้องขึ้นมาหน่อย นะฮะซึ่งพอสโคเนี่ยรู้สึกงงมากๆครับกับสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าอันดับในลีกผมบอกทุกอย่างอยู่แล้วนะและผมกำลังพูดถึงทั้งสองลีกนี่แหละมันไม่ดีเลยในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ดียูโรปาลีกก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วบอกว่าสิ่งที่ผิดหวังมากที่สุดคือเราอยู่ในช่วงเวลาสองปีกว่าๆแล้วทุ่มเงินไปอย่างมากมายและเรายังไม่เห็นพัฒนาการอะไรเลยตอนนี้ ผลงานของแมนยูไนเต็ดเนี่ย โห จะมีลุ้น top four อะไรหรือเปล่าในพรีเมียร์ลีก มันดูยากนะ จะขยับเข้าไปผมเนี่ยไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย พอสคงงงครับกับการจัดตัวผู้เล่นกับแท็กติกของเอริกเทนฮากนับวันยิ่งแปลกประหลาดครับทำไมถึงจับมาซาอุยแบ็กเนี่ยไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุก แฟนบอลก็งงครับแต่เทนฮาก genius สุดๆนะครับผมผู้เล่นในตำแหน่งอื่นก็สามารถเล่นได้ครับอีริกเซนยืนอยู่เล่นได้ คุณจับอูกาเต้ไปยืนกับใครเขาก็ทำได้นะครับไปยืนกับคาเซมิโร่ก็ได้แต่ เอาแบ็กไปเล่นเป็นกลางรุกไปสร้างสรรค์เกมก็งงครับซึ่งสถิติของมาซาอุยนั้นโอ้โหถือว่าทำอะไรไม่ได้ครับสร้างสรรค์เกมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งเข้าใจนักเตะครับว่า ไม่ใช่ตำแหน่งเขา เรียกได้ว่าตัดสินใจในคราวนี้ อนาคตของเทนฮากยิ่ง เหลือน้อยลงไปทุกทีเลยครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวัน ที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ